ปลุกพลังเดินหน้าลำไยคุณภาพเกษตร จัดรวมพลคนปลูกลำไย เตรียมเสนอช่วยชาวสวนไร่ละ 1,400 บาทบ่เกิน 10 ไร่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจัดรวมพลคนลำไยเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตสู่การแข่งขันได้ในตลาดโลกที่ยั่งยืน เดินหน้าขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ลำไยคุณภาพเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยเน้นการยกระดับคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ลดความเสี่ยงด้านการตลาดและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในและต่างประเทศ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวภายหลังการเปิดงานร่วมพลคนลำไยเพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตสู่การแข่งขันในด้านตลาดอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ว่าในระยะนี้ครับลำไยในฤดูของภาคเหนือออกสู่ตลาดแล้ว เริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและมีปริมาณการเก็บเกี่ยวรายวันเพิ่มสูงขึ้น โดยมีช่วงพีคในเดือนสิงหาคม ขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมการช่วยเหลือเกษตรกรได้แก่ 1. จะทำข้อเสนอโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพ สนับสนุนเกษตรกรในการทำลำไยคุณภาพ วงเงิน 1,000 ล้านบาท สนับสนุนค่าตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดแต่งกิ่ง ช่อดอกไร่ละ 1,000 บาทบ่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน และค่าปัจจัยการผลิตวัสดุเกษตร ไร่ละ 400 บาท เพื่อให้เกษตรกรผลิตลำไยเกรด AA ได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ เพื่อแก้ไขปัญหาลำไยสู่ความยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ครับยังได้ขับเคลื่อน 3 มาตรการสำคัญได้แก่ 2. มาตรการสนับสนุนสินเชื่อ โดยจะเสนอโครงการสินเชื่อเพื่อซื้อลำไยเพื่อแปรรูปอบแห้ง ปลอดดอกเบี้ยของกรมวิชาการเกษตร และก็กรมขนส่งเสริมสหกรณ์เป้าหมายเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน เกษตรกรแปลงใหญ่ ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในการจัดทำมาตรการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการรับซื้อลำไย เช่นการอุดหนุนผู้ประกอบการส่งออก และผู้ประกอบการโรงอบลำไย เพื่อให้ระบบโลจิสติกส์ลำไยเป็นไปด้วยความคล่องตัว สามารถส่งลำไยผลสดไปยังตลาดต่างๆได้อย่างราบรื่นรวดเร็ว บ่กระจุกตัวในพื้นที่ เพราะหากกระจายลำไยสด ผลเกินคาดติดขัดบ่สามารถส่งออกได้ 3. มาตรการการกระจายผลผลิต เสนอโครงการกระจายผลผลิตลำไยสด โดยสหกรณ์ การเกษตร กระจายผลผลิตไปสู่ตลาดต่างๆ ทั้งประสานบริษัทมหาชนในการตลาดหลักทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในครั้งนี้ รวมถึงประสานบริษัทขนส่งในการกระจายผลผลิต การเพิ่มจุดจำหน่ายทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงประสานกระทรวงศึกษาธิการ กระจายผลผลิตในโรงเรียนและก็สนับสนุนมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ในการกระจายผลผลิตลำไยต่อไป 4. มาตรการแก้ไขปัญหาแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลลำไย โดยจะประสานหน่วยงานความมั่นคง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายแรงงาน ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวลำไย โดยเฉพาะช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกัน ด้านนายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานในวันนี้มีเกษตรกรจากสวนลำไยรวมกว่า 6,000 คน นับเป็นการปลุกพลังกับเกษตรกร เดินหน้าลำไยคุณภาพ เพราะว่าไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่าเป็นการปักธงเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในระยะยาว ผ่านการยกระดับคุณภาพสร้างมูลค่าเพิ่ม และวางระบบการตลาดที่ยั่งยืน หากสามารถขับเคลื่อนตามแผนได้ต่อเนื่อง จะเพียงแต่แก้ปัญหาลำไยล้นตลาด แต่ยังสร้างความมั่นคงกับเกษตรกร และคืนความเชื่อมั่นให้กับลำไยไทยในตลาดโลก นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังได้เดินหน้ายกระดับลำไยคุณภาพ โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบการผลิตที่มีมาตรฐาน GAP เร่งอบรมและลงพื้นที่ให้คำแนะนำ ตลอดจนผลักดันให้สวนลำไยเข้าสู่ระบบการรับรองอย่างจริงจัง เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการตลาดคุณภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริหารจัดการผลเชิงรุก กระจายผลผลิตกระจายตลาด หนึ่งในปัญหาหลักคือผลผลิตกระจุกตั๋วในช่วงเวลาเดียวกัน การกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิต การผลักดันตลาดใหม่